Google Gemini C L I Agent ผู้ช่วย เอ ไอ สุดล้ำที่โคตรเจ๋งสำหรับนักพัฒนาในโลกของการพัฒนาซอฟต์แวร์ที่เปลี่ยนแปลงอย่างรวดเร็ว การมีผู้ช่วยที่ชาญฉลาด และสามารถทำงานร่วมกับเราได้อย่างราบรื่นถือเป็นเรื่องสำคัญและวันนี้ เราจะมาทำความรู้จัก Google Gemini C L I Agent ซึ่งเป็นเครื่องมือ เอ ไอ ที่กำลังสร้างเออสร้างเออสร้างความฮือฮาในหมู่นักพัฒนาด้วยความสามารถที่โคตรเจ๋งจนคุณอาจจะไม่อยากเชื่อ สวัสดีครับ เดี๋ยววันนี้เราจะมาลองใช้อะไรนะ Google Gemini C L I นะครับเนี่ยเขาเพิ่งปล่อยมาที่แหละหกชั่วโมง สามอาทิตย์ที่แล้วเหรอนะครับ เพิ่งเปิดเป็น Open Source Gemini C L I Tip to getting start ask question edit file or run command be specific for the best result help for more information อ่าเดี๋ยวจะ yeah I will start by searching the web for Gemini C L I to understand its main feature for and purpose. Following the I will examine read อ่า Google search write short paragraph about my Gemini อ่าเดี๋ยวจะลองดูลองให้มันเขียน เดี๋ยวจะลองติดตั้งว่าใช้ยังไงเนี่ย เอา npm install หรือว่าเอาเอาลอง npx นะ copy เอาเลยจาก GitHub นะครับ เดี๋ยวเปิด Terminal ขึ้นมาก่อนใช้ก็ไม่เป็นนะ ไม่ใช่โปรแกรมเมอร์ แต่ว่าอยากลองใช้ เอ๊ะ หรือว่าเอา install ดี เดี๋ยวนะครับ prerequisite prerequisite prerequisites ensure you have Node.js version eighteen ต้องมี Node.js Node.js or higher than or higher install เนาะเช็ค Node Node ของเรานะนะ run the C L I execute อ่าต้องมี Node ก่อนนะครับ ต้องติดตั้ง Node.js ก่อนนะครับ ต้องติดตั้ง Node.js เวอร์ชันสิบแปด ขึ้นไปอ่าเอาตัวนี้เลยกันเอาตัวนี้เลยแล้วกัน เปิดอันนั้น sudo paste ลงไป sudo npx เอา npx หรือ npm ดีเอาลอง npx แล้วกัน กด enter ใส่ password ครับ อ่า ดูสิ You need to install following the package GitHub Google Gemini C Gemini slash Gemini hyphen C L I OK to proceed กด Y กด Enter อ่า เดี๋ยวนะจะจะนานแค่ไหน ใช้ไม่เป็นเพิ่งใหม่เดือนนี้เนี่ย เออเอาเสร็จแล้วเหรอ เสร็จแล้วไปไงต่อ อ่า pick the color Authenticate when the prompt is signed with your personal Google account. This will grant up to sixty model requests per minute and, and you now are ready to use the Gemini C L I for If you need to use specific model or require higher request, you can use A P I. เอ๊ะเราจะเปิดใน readme อยู่ไหนมา readme ก่อน readme md ให้ใช้ยังไงเนี่ยอ่า quick start C L I one you run C L I is running you can start interacting with Gemini from your shell by start a project from new directory. Okay, C D where is it? C D Gemini โอเค เราจะโคลน ลองโคลนมาก่อนนะครับ git อ่า clone H T T P S github dot com Google Gemini slash Gemini C L I เอาเพจไปเลย git clone เราใช้ git clone กด enter อ่ามันโคลนมาแล้วโคลนมาแล้วอ่า เพราะว่าเราไม่รู้ว่ามันใช้อะไรได้มั่งเนี่ยอ่าแล้วก็ cd cd Gemini นะครับ เรา copy ไปเลย cd page cd Gemini C L I cd เดี๋ยวเช็คดู ls la มีอะไรในนี้บ้างนะเอ่อ document Gemini GitHub Peg mark make file อ่าเอ่อติดตั้งแล้วนะครับ โอเคแล้ว Gemini อ่าเพจดูสิ Gemini ฮะ เอ๊ะ command not found อ่ะลองลอง copy ตัวนี้ไป ดูซิมันใช้ยังไงนะครับ เพจ Gemini Give me the summary or can be โอ้ต้อง install Gemini อ่ะมันต้อง install ไปนั้นเนี่ย Running Gemini อ่าเดี๋ยวกลับไปดู N P X N P X เอา N P M แล้วกัน N P M มันเหมือน อ่า Gemini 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 C L Gemini อยู่ไหม Gemini ในเนี้ย เราไปติดตั้งไว้ไหนเนี่ย นี่ไง Gemini C L I โอ้ ของใหม่ใช้ไม่เป็น เอา เดี๋ยว sudo mk kdir อ่า Gemini นะครับ Gemini cd Gemini อ่า ls la อ่าไม่มีไม่มีอะไร ทีนี้จะลองติดตั้งในโฟลเดอร์นี้ดูด้วย npm เออแล้วมันใช้ยังไงเนี่ย โอเค copy มาเลย sudo sudo ก่อนเผื่อ permission deny npm install hyphen g google google gemini C L I hit enter เอ่อติดตั้งผ่าน M P N P X ทำไมมันไม่ได้นะครับ จะลองไปดูระหว่างที่มันมันติดตั้งอ่าได้ไหม โอเค เดี๋ยว npm มาละ npm fun ลองดู Gemini โอเค cd copy paste Gemini ฮะอ๋ออ๋ออ๋อมาแล้ว โอเค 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 default ตอนนี้เขาเลือกธีมนะครับ เป็นการเลือกธีม แล้วไปยังไงเนี่ย default use enter or select Gemini no sandbox no Gemini สองจุดห้าเอากด enter ดูอ่า log in with Google เดี๋ยวจะล็อกเราจะลองล็อกอินด้วย Google ดูก่อนครับอ่าล็อกอินด้วย Google คือมันมีให้ใส่ A P I key ถ้าใส่ A P I key เราต้องเอา private key คือเดี๋ยวเดี๋ยวกลับไปอ่าน ถ้าใส่ไหน pick up a color theme อ่า ไหนไหนเปิด เรา go back ยังไงเนี่ย go back ไม่ได้แล้วอ่าเราเลือก color theme แล้ว pick up a color theme นะครับ pick up a color theme authenticate when the prompt sign in with your personal Google account it will grant you up to sixty model request per minute and one thousand model request per day using Gemini โอ้ ได้ได้ถึง หกสิบ model request ต่อนาที แล้วก็ได้พันโมเดลต่อวันในการใช้ Gemini นะครับ You are now ready to use the Gemini C L I ตอนนี้เราพร้อมแล้ว for advanced use or increase limit สำหรับการใช้ขั้นสูงหรือว่าเพิ่ม limit ในการใช้ If you need to use a specific a specific model or require a higher request capacity you can use an A P I key อ่าใช้ A P I key ใน Google A I Studio อ้าวลืมเปิดหน้าต่างเนี่ยครับ Google A I A P I key เนี่ยตัวนี้เนี่ยมันนะสร้างไว้แล้ว สร้างไว้แล้วแต่ เดี๋ยวตั้งหมด เดี๋ยวตั้งหมดกลับมาก่อน กลับมา อ่า set an environment set it at an environment variable in your terminal replace your A P I key with your generate key นะครับ อ่า เราก็จะเอา A P I key เรามาใส่ตรงนี้ ใส่ตรงนี้ด้วยการอ่า create environment อืม เราจะเอาไอ้ตัว Advanced เลยเนาะเดี๋ยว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  เดี๋ยวดู เปิด terminal ขึ้นมาก่อน อ่า แล้วเอาตรงนี้ enter เอ่อ Gemini environment variable not found add that you want to your N V E and try again and reload อ๋อเราเราเราต้องสร้าง dot env environment อ่า folder ก่อนนะครับ เดี๋ยวเดี๋ยวค่อยกลับมาทำทีหลัง เดี๋ยวจะทำให้ดู เอาเป็น login with Google ก่อนแล้วกันจะได้อย่างนั้น login with Google จะได้ประมาณ หกสิบ โมเดลนะครับ หกสิบ โมเดล อ่าอ่า อ่าลอง login Google อ่า login ก่อน login Google กด enter อ่าที่รัก อ่า มันลิงก์กันแล้ว ลิงก์กันแล้ว ลิงก์กันแล้ว อ่า sign in sign in make sure you download this app from Google Google Gemini Assistant Gemini has now authorized to access the account. The authorization with Gemini code is cloud code with Gemini ไหนไป successful อย่างเนี้ย อ๋อ successful แล้ว เดี๋ยวเอ่อ type you message show เดี๋ยวเรา กลับมาอ่านก่อน Search สิ อ่าเดี๋ยวนะหา ลองหาข่าว ข่าวอะไรนะ ไปหาใน Google แล้วกันเอ่อ New Gemini search is instant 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 อ่าลองดูตัวนี้ดูเอ่อ ดูตัวนี้ให้ type you message path I am glad you think so. I am here to help you with your software. Show response time detect automatically. เดี๋ยวนะมันให้ทำอะไรเนี่ย Slow response time detect automatically switching from Gemini to Gemini two point five plus or faster response for the อ่า what can I do for you write อ่ามันให้โค้ดหรือมันไม่ให้ search เนี่ย write generate the image of ผัดไทย เดี๋ยวนะดูดูก่อนดูก่อนมันทำอะไรได้บ้างก็คือยังเรายังใช้ไม่เป็นเลยยังไม่ได้ไปอ่าน document เลยว่ามันทำอะไรได้บ้างเนี่ยแต่เขาบอกว่าเขาให้โมเดลมา หกสิบ โมเดลนะครับเออ Give me a summary of all changes learn how contribute export exploit the C L I command เดี๋ยวต้องมามาดู C L I command bug chat Gemini list clear compress editor M C P the definition model content server อ่า I cannot direct generate in my community are limit to int checking with your file system running shell command and performing web search. อ่าอืมจะให้ทำอะไรดีนะ แต่ดูเหมือนมันจะต้องใช้ทำอ่าลองถามตัวนี้ดู List me project for use Gemini C L I <laughs> เออ List me some project เออใช้ Gemini แต่มาถาม Chat G P T ไงอ่า list me some project to use อ่ะไม่ต้องสนใจเพราะว่า อ่าดูสิ here some cool smart terminal instead.
เดี๋ยวลองให้ให้มันเขียนเว็บไซต์นะ Create restaurant website include with a list of menu list of menu list of menu and booking form by using React อ่ะลองดิ Clarify image generation what <laughs> หรือว่าเราใช้คำสั่งไม่ถูกต้องอ่ะนะครับ ก็คือ มันนึกว่ายังให้ create list หรือว่าเราใช้ไอ้ prompt ไม่ถูกยังยังไอ้นี่นะครับเดี๋ยวสิมันจะทำยังไงมันจะให้โค้ดมาไหมหรือว่าเรายังใช้ไม่ถูก แต่เป็นการติดตั้งเริ่มต้นนะครับอ่าอาจจะต้องมาเรียนรู้กันเยอะเลย เพราะมันยังใหม่ แต่ดูเหมือนว่าเนี่ยถ้าใช้เอ่อถ้าใช้ เอ พี ไอ key ครับ เอ ไอ อ่าถ้าใช้ เอ ไอ Studio แล้วใช้ เอ พี ไอ key มันจะเข้าถึงไอ้ตัว Advanced ได้เยอะนะครับ แต่วันนี้เราลองมาติดตั้ง uh, I will be ไหนนะ โอเค I can help you create the restaurant website by use website using เดี๋ยวปิดตัวนี้ลงก่อน using React. Here is high level plan. Application type a single page application S P A built with React. Key technology React with what for fast development React Router for navigate and basic C S S for trying main. I will be spec based graphic project. Does it plan sound good to you? Thai mm, yes.
Please can you build it for me please เดี๋ยวนะใช้ได้ไหมอ่า mapping out the architecture ไม่แน่ใจเพราะว่านี่มันใช้ UBUNTU เอ่อให้มัน generate image ไม่ได้ generate image ไม่ได้เพราะว่าถูก น่าจะต้องให้อ่า authorization อะไรเนี่ยเออแต่มันเข้าถึงเครื่องเราหมดแล้วแต่มันรู้เรื่องหมดแล้วเนี่ยนะครับ นี่คือการติดตั้ง Google Gemini C L I A I Agent บน UBUNTU คอมพิวเตอร์เรานะครับเนี่ย เดี๋ยวรอดูว่ามันมันจะเขียนได้ไวขนาดไหน ที่มันบอกว่ามันจะเขียน menu page welcoming landing page for the restaurant menu page display a list of food and drink item booking form a form for user to make a reservation navigation easy switching between page visual design U X and visual design and U X I will start with the clean model อ่ะ <laughs> error A P I error error message resolve the excuse excuse <laughs> check quota error Please wait try again later to increase your limit upgrade to plan with a higher limit so or or use or switch to paid A P I key from A I Studio เออ ก็คือใช้ใช้แค่ ใช้แค่ไอ้ไอ้ Account Google ธรรมดาไม่ได้นะครับ อ่า Account Google ธรรมดาไม่ได้ มันต้องต้องใช้ เอ พี ไอ key นะครับ เอ พี ไอ key ต้องผูกบัตรแล้วก็เอา เอ พี ไอ key ใส่เข้าไปแล้วเวลาทำมันก็จะหักตังค์เดี๋ยวนะ ไปอีกอันนึงตัวนี้มันเปิดเยอะไปละ ไหน Google Console อยู่ไหน Google Console อ่าเนี่ยต้องผูกผูกบัตรไว้ว่าเดี๋ยวมาดูบิลก่อน ดูบิลก่อน ดูบิลเดือนนี้ เดี๋ยวโอ้เข้ามาอะไรเนี่ย ไหนบิลอยู่ไหน Overview Billing Billing อยู่ไหนเนี่ย เหมือนอยู่มาอยู่ในอะไรไม่รู้เนี่ยไอ้ Google Console Cloud Google เนี่ยเออเหมือนป่าช้าเหมือนดงป่าดงดิบ เหมือนป่าดงดิบในในเนี่ยเนี่ยครับเนี่ยก็คือเราต้องผูกบัตรเนี่ย เนี่ยมันคิดตังค์เก็บตังค์ไปละสองปอนด์ตัวนี้ก็คือ ทำใช้เสียงนะครับ generate เสียงในครั้งละ สี่สิบ p สี่สิบ p ปอนด์หนึ่ง สี่สิบ กว่าบาท ปอนด์หนึ่ง สี่สิบสาม บาท สี่สิบ p ก็ สิบ กว่าบาท ยี่สิบ บาทอ่ายี่สิบสาม ไม่ถึง ยี่สิบ ไม่ถึง สิบ บาทนะครั้งหนึ่งได้เสียงไฟล์เสียงออกมาเป็น ไหนดูซินะไฟล์เสียงออกมาเป็น ปิดปิดก่อน แบบนี้นะครับเนี่ยเป็นแบบนี้
อิหร่านเป็นประเทศที่เต็มไปด้วยเรื่องราวทางประวัติศาสตร์
เนี่ยครับ
และวัฒนธรรมที่ลึกซึ้ง
อ่า ตัวนี้เป็นทำเป็น พอดแคสต์ไม่มีคนดูหรอก
โดยมีรากฐานอันเก่าแก่จากจักรวรรดิเปอร์เซียที่รุ่งเรืองในอดีต
เออ มีคนดูสามร้อย
ซึ่งสร้างขึ้นด้วยความเจริญทางวัฒนธรรมศิลปะ
เออ ลองทำเล่นๆนะครับพอดีเห็นมัน
และการปกครองที่เป็นเอกลักษณ์
น่าสนใจดีแล้วก็ ลูกก็ไป generate เอา
ในพอดแคสต์นี้เราจะพาคุณไปรู้จักกับ
นะครับใช้เอไอทำ
เก้าเรื่อง
แต่วันนี้เรามา อ่า มาดูนี่ครับ ไม่แพงไม่แพงของ Google ถ้าไม่ใช้แบบมั่วๆซั่วๆไม่ใช้ไป อ่า generate ไปทำวิดีโอวิดีโอมันจะแพงนะเนี่ยยังไม่ได้ทำวิดีโอกับเขาเลย แต่ก็ก็โอเคอยู่ แต่ก็คือนี่เป็นการทดสอบนะครับ อยากให้มันเขียน แต่มันบอกว่า limit ละเต็ม limit แล้วนะครับ เต็ม limit อะไรเนี่ย ยังไม่ได้เขียนอะไรสักอย่างเลย บอก limit แล้วเอ่อ please wait try again later please wait and try again later to increase your limit and upgrade to you plan with a higher limit or you or the body เออ มันก็น่าลองนะ ถ้าทำเนี่ย ถ้าทำเว็บออกมาแล้วได้เนี่ย เพราะว่าเว็บไซต์เล็กๆ ไม่ต้องใช้อะไรมาก แล้วไม่ต้องเขียนรีอง React เองด้วยคือนี่เขียนคลิปไม่เป็นนะไอ้เขียนโค้ดไม่เป็นนะครับ ไม่เป็นสักอย่าง ไม่เป็น Copy เป็นอย่างเดียวเนี่ยอ่ะก็พอติดตั้งได้ เออ ใช้ได้ใช้ได้นะครับ อ่า นี่เป็นการทดลองติดตั้ง Google C Gemini C L I นะครับอ่า ซี แอล ไอ สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ